ทำงานที่ ZyGen นะครับเป็นที่ทำงานที่แรกใกล้จะ 15 ปีแล้วนะครับ มีพี่ผู้บริหารท่านหนึ่งนะซึ่งเป็นพี่ที่พี่เคารพนะครับเขาก็เคยมาแนะนำนะครับกับพี่ว่าก๊อฟรู้ไหมว่าประตูเนี่ยที่มันเปิดยากที่สุดอ่ะมันคือประตูอะไร ก็ตอบไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูที่เปิดยากมันคือประตูอะไรประตูที่ล็อกเหรอ ก๊อฟ วิริยะ พุ่มศรีเจริญวงศ์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Deputy Director อยู่หน่วยงาน Support ครับ หลักๆเลยนะครับ ดูในส่วนของภาพรวมนะครับ ในด้านการให้บริการ ดูภาพรวมในส่วนของ SAP Development นะครับ Intelligent Automation นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Support Function นะครับ ก็ดูในส่วนของเรื่อง People Management งานด้าน Partnership IT Infrastructure and Security แล้วก็งานด้าน Marketing and Graphic Design โอ้ก็นานแล้วเหมือนกันนะครับ ใกล้จะ 15 ปีแล้วนะครับทำงานที่ ZyGen นะครับ เป็นที่ทำงานที่แรกตั้งแต่เรียนจบ พี่ก๊อฟจบมานะครับในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็มาร่วมงานกับ ZyGen นะครับตั้งแต่เป็นนักพัฒนาโปรแกรมบนระบบ SAP ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านนักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยมาได้ประมาณปีครึ่งครับ ก็มีโอกาสจากพี่ๆนะครับได้ step up ขึ้นมาดูแลในส่วนของ SAP Development Team Leader ตอนนั้นเนี่ยก็มี challenge หลายอย่างเลย เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไป confront นะครับกับลูกค้าเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติด้วยแล้วก็เราจะต้องมีทีมงานนะครับในการดูแลเพิ่มมากขึ้น ตอนแรกเลยเนี่ยด้านภาษานะครับเราก็ไม่ค่อยได้ถนัดนักเป็นอะไรที่ challenge มากๆนะครับ แต่ว่าถ้าให้มองย้อนกลับไปแล้วต้องเลือกใหม่ พี่ก็คงจะเลือกที่จะลองกับตำแหน่งที่เป็น SAP Development Team Leader หลังจากนั้นครับประมาณปี 2019 ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปบริหารนะครับงานในบริษัทลูกของ ZyGen นะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ให้บริการเกี่ยวกับทางด้าน Software Development แล้วก็ในส่วนของ AI ก็เป็นจุดที่ challenge มากครับ เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายเลย ทั้งไม่ว่าจะเป็นด้านของการเงิน ด้านงานขาย รวมไปถึงด้านการดูแลแล้วก็วาง career path ของน้องๆในบริษัท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับ experience เยอะแยะมากมายเลยก็เป็นสถานที่ที่ทำให้พี่เนี่ยเติบโตมาในสายที่เป็นบริหารจัดการมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นครับก็กลับมาช่วยงานที่ ZyGen นะครับในตำแหน่ง Business Analytics and AI ในตำแหน่งนั้นนะครับเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับเรื่อง Data Analytics ที่ว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของด้านบริหาร หรือว่างานบุคคลในอนาคต จนมาถึงณปัจจุบันนะครับก็ดูแลในส่วนของตำแหน่ง Deputy Director นะครับถ้าสำหรับพี่นะความต่างมากที่สุดกับตอนที่เราทำงานช่วงแรกๆ จนมาถึงณปัจจุบันนะครับ อย่างแรกเลยพี่คิดว่าเป็นเรื่องของการให้ความหมายในเรื่องของความสำเร็จ ตอนที่เราทำงานในตำแหน่ง แรกๆนะครับความสำเร็จเนี่ยมันจะผูกกับที่ตัวเราค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทำยังไงให้เราเก่งขึ้น ให้เรามีทักษะใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่พอเรา step up ขึ้นมาแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ดูภาพรวมนะครับ มุมมองของความสำเร็จมันแตกต่างออกไปครับ นอกเหนือจากเราต้องพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยครับเราควรจะต้องดูว่าทีมงานของเราครับเขาเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วเรามีวิธีการยังไงในการทำให้เขาประสบความสำเร็จ พี่คิดว่าจุดเนี่ยครับเป็นจุดที่แตกต่างกันนะครับระหว่างตอนที่พี่เข้ามาทำงานแรก ๆ กับตอนที่พี่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องดูภาพรวม พอมาพูดถึงในเรื่องของทักษะที่จำเป็นในส่วนของที่เรา step up ขึ้นมาดูในตำแหน่งอย่างนี้นะฮะในมุมมองของพี่ก๊อฟเองอะมองว่ามันมีทักษะหลาย ๆ อย่างที่จำเป็นนะครับ ซึ่งถ้าจะให้หยิบยกมาสัก3ทักษะที่จำเป็นเนี่ยมองว่าทักษะในเรื่องของ adaptability อันนี้เป็นหนึ่งทักษะที่สำคัญเลยกับคนทำงานด้านเทคโนโลยีครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีครับมันมาใหม่เรื่อย ๆ ใช่ไหมฮะแล้วก็เราเองครับถ้าเรายังคงยึดติดนะครับกับความเชี่ยวชาญในเรื่องเดิมๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยตกขบวนครับแล้วก็ตามไม่ทันโลกของอนาคต skill ที่ 2 ที่พี่คิดว่าเป็นทักษะที่จำเป็นเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของ communication ตอนที่เราทำงานกับคนที่มากขึ้น การที่เรามีทักษะในการสื่อสารให้เข้าถึงกับคนได้หลากหลายประเภทเนาะตอนนี้เราก็มีหลาย gen มากๆเลยนะครับในบริษัท ZyGen เนี่ยก็เป็นทักษะที่สำคัญแล้วก็เรื่องการเป็นผู้ฟังที่ดีน้องๆ gen ใหม่ๆนะครับเขามีความสามารถอยู่แล้วแหละ สิ่งหนึ่งที่พี่เรียกว่า คนรุ่นก่อนๆอย่างพี่นะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องรับฟังกับเด็กรุ่นใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น ส่วนสุดท้ายครับซึ่งพี่ว่าหนีไม่พ้นครับไม่ว่าจะเป็นทักษะที่ใช้ในเรื่องของธุรกิจ หรือเรื่องของบุคคลเนี่ยเองก็ตามเนี่ยก็คือเรื่องของ Data Analytics ตอนที่เราทำงานไปนะครับ มันจะเป็นปกติมากๆเลยกับการที่เรารู้สึกว่าเราใช้ feeling ในการตัดสินเรื่องต่างๆนะครับ แต่พื้นฐานการเกี่ยวกับเรื่องของ Data เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานที่จะมาช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจครับแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องไม่ได้พึ่งแต่ feeling ของเราอย่างเดียว ก็คิดว่าเป็น 3 ทักษะที่มีความจำเป็น ตั้งแต่ตอนที่พี่ทำงานมาจนถึงณปัจจุบัน โอเคครับก็ พี่ว่าในของพี่นะมันมีหลาย lesson learn ที่สำคัญมากๆเลยพี่ขอยกมา2 lesson learn แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยครับตอนที่พี่เองนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับด้าน expert มาก่อนนะเรามักจะคิดว่าเราเองนะครับจะต้องมีความสามารถในการทำงานเนี่ยมากกว่าน้องๆ เราต้องเก่งแล้วก็คอยสอนน้องๆในทุกๆเรื่องได้ณปัจจุบันนะครับตอนที่เราเนี่ยจะต้องไปดูงานที่หลากหลายฟังก์ชัน เราเนี่ยควรจะต้องทำงานร่วมกับน้องๆ มากกว่าการที่เรารีบไปทำตัวให้เก่งกว่า แล้วก็สอนกับเขาในทุกๆเรื่องสำหรับอีก lesson learn หนึ่งนะครับพี่เชื่อว่าผู้บริหารใหม่ๆนะครับมักจะเจอกันก็คือ เราคิดว่างานทุกอย่างครับเราเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์กลางของทุกๆเรื่อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเราควรจะต้องกล้าที่จะมอบหมายงานเนี่ยครับให้กับน้องๆนะครับเขาจะได้มีการพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้น น้องๆจะเห็นได้ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยทำงานมาในหลากหลายฟังก์ชันงานนะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะสำหรับพี่นะคือเรื่องของ can do attitude ไม่ว่าเราจะทำงานในเรื่องนั้นๆเนี่ยใหม่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรื่อง attitude พี่เคยนะครับมีพี่ผู้บริหารท่านหนึ่งนะซึ่งเป็นพี่ที่พี่เคารพนะครับเขาก็เคยมาแนะนำนะครับกับพี่ว่าก๊อฟรู้ไหมว่าประตูเนี่ยที่มันเปิดยากที่สุดอ่ะมันคือประตูอะไร ซึ่งตอนนั้นพี่ก็ตอบไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูที่เปิดยากมันคือประตูนั้นประตูที่ล็อกเหรอพี่เขาก็เฉลยครับเราก็บอกว่าจริงๆก็ประตูที่มันเปิดยากที่สุดเนี่ยมันคือประตูที่เราคิดว่าเราเปิดมันไม่ได้ จุดเนี้ยมันก็คือจุดที่พี่คิดว่าถ้าเรามี can do attitude เรามี mindset ที่ว่าเราสามารถทำได้ มันเป็นประตูบานแรกครับที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆ จุดเด่นหลักๆของ ZyGen นะในมุมมองของพี่คือคำว่าโอกาส ถ้าเรามีความพร้อมมีไฟ แล้วก็ชอบในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบเทคโนโลยี พี่ว่า ZyGen เองครับเป็นบริษัทนะครับที่จะช่วย support นะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวนะครับแล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับบริษัท ZyGen แล้วมาทำงานด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับ